เฮ้ย ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ กับรายการไม่ซื้อไม่เติมและไม่ขอโว้โห โอ้คลิปนี้ดองแม่งเกือบหนึ่งอาทิตย์นะครับ บอกเขาด้วยว่า ฟาร์มจนรากงอกกันเลยทีเดียวนะฮะ ฟาร์มจนหนวดขึ้นเอาง่ายๆนะครับผมแล้วก็กลับมานะครับกับอีเวนท์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ภายในวันนี้นะครับเพิ่งอัปเดตเลยนะฮะแน่นอนว่าจะเป็นตัวละครที่โคตรตึงนะครับผมเออตึงยังไงก็ยังไม่รู้เพราะว่าผมยังไม่มีนะฮะเออตึงหรือเปล่า <laughs> และตอนนี้นะครับอยู่ประมาณ เจ็ดพัน แล้วโอ้โหออกไวนะ ไวมากๆนะครับก็คือเพิ่งอัปเดตไปเมื่อเมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็ ปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเชี่ยกูยังไม่รู้เลยมันได้ยังไง <laughs> วิ่งไปไหนเนี่ยเอาละครับเรามาดูกันก่อนนะฮะวิธีการได้ก็คือนะครับลงด่านนะครับผม Easy Mode ก็จะได้หนึ่งนะฮะ Manual เอ่อ Hard โอ้ Nightmare สิบเลยนะฮะแต่ว่าต้องผ่านนะ <laughs> ไม่ผ่านก็ไม่ได้ใช่ไหมและ ถ้า Endless Mode แล้วก็ Endless พุ้ย Endless Mode นะครับก็ได้สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ wave เนี่ยก็จะได้ทีละสามนะครับผมว่า Endless Mode คุ้มกว่าว่ะ จากคำคำนวณนะครับว่าเวลาน่าจะไวนะฮะถ้าผ่านเก้าสิบ wave ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะได้ทีละสิบเลยนะครับต่อ wave ว้าวเยอะอยู่นะแต่ว่าเราจะเล่นแค่ ผ่านไปทีละ นะครับทีทีทีละสิบ wave แล้วกันเพราะว่าระยะเวลาเนี่ยน่าจะไวนะครับถ้าเรา auto skip นะและถ้าเราเปิด auto เนี่ยเราก็จะไวมากนะครับถ้าเทียบกับโปรแกรม auto click ไปด้วย เราจะฟาร์มได้ไวและเร็วมากนะครับเรามาดูกันว่า เราจะได้ใบ clover เนี่ย มาประมาณเยอะขนาดไหนนะครับแล้วเราก็จะสุ่มได้เกลือขนาดไหนหรือว่าจะไปทำประโยชน์เพิ่มผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมจะมาทำอะไรเหมือนกันนะ เฮ้ยเหี้ยทำอะไรดีวะ <laughs> ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะทำอะไรตัวนี้
Five minutes later.
เฮ้ยเล่นจบประมาณแปดนาทีนะครับ เราจะได้ใบ clover ประมาณหกใบนะครับ ถ้าเล่นจบประมาณ เท่าไหร่อ่ะ สองสามนาทีนะฮะ ก็จะใบใบ clover ประมาณสามใบเฮ้ยก็ถือว่าค่อนข้างไวนะและนี่แหละครับโปรแกรมที่เราจะทำการมาช่วยเหลือให้กับเราที่มันเล่นง่ายขึ้นนะครับเขาก็ไม่ได้จ่ายเราจะไม่บอกแล้วกันนะ <laughs> แน่นอนว่าเราจะทำการปรับ auto นะครับและให้มันเล่นหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับผมและเราก็ฟาร์มทิ้งไว้ประมาณสองวันวันหนึ่งแล้วกันนะประมาณหนึ่งวันนะครับไม่งั้นคลิปนี้อาจจะดองจนอัปเดตหน้าเราขออนุญาต วันเดียวพอนะฮะเมื่อเราฟาร์มไว้หนึ่งวันนะครับผมเรามาดูกันว่าเราจะได้ใบ clover เยอะขนาดไหนลุยกันเลยครับผม แน่นอนว่าคลิปนี้ไม่เร่งเวลาเนี่ยยาวถึงแปดสิบปีแน่ๆเร่งยังไม่พอต้องข้ามด้วยนะครับไม่งั้นยาวกว่าเดิมเยอะ
Two thousand years later.
สนับสนุนโดยบิวปกรณ์ช็อปก็คือบิวปกรณ์นะครับ ปรับเปลี่ยนเว็บใหม่แบบดูดียิ่งขึ้นนะฮะ สไตล์แบบโคตรเท่เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีโปรโมชั่นใหม่เข้ามาอีกแล้วนะฮะสำหรับกล่องฟาร์มสุด exclusive นะครับผมนี่คือผ่าน Nightmare Mode แบบราคาถูกนะครับ แล้วก็มีระดับการผ่านแบบเออผ่านแบบมือโปร <laughs> ผ่านแบบมือโปร แล้วก็มีผ่านแบบทุกด่านนะครับ ต้องมีเชฟแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ผ่านแบบทุกด่านนะครับ แล้วก็มีผ่านแบบเออฟาร์มเริ่มต้นนะครับผมอันนี้ก็จะราคาถูกนิดนึงเพราะว่าไม่มีตัวแดงใดๆเลยนะครับ คือโหมดระดับยากเฉยๆอะ แล้วก็ นะครับสำหรับสายโอ้โหสำหรับสายแบบเสี่ยเลยนะครับผมสำหรับสายโคตรรวยนะฮะแน่นอนว่าจะมีตัวละครสุดโหดนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือขายได้ทันทีนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ขายได้ทันที ซื้อได้ทันทีนะครับผมกับราคาก็ย่อมเยาวจับต้องได้นะครับแบบตึงๆเลยนะฮะโอ้โหเรียงกันเป็นตับเลยก็ว่าได้ครับ และก็มีบริการเพิ่มเข้ามาใหม่ครับ กับบริการขายไก่ตันของ Bloxfruits ครับผมเนี่ยก็จะมีบริการใหม่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ในร้านก็มีประมาณนี้อยู่นะครับแต่ในอนาคตไม่แน่ฮะอาจจะมีเต็มทุก map เลยก็ว่าได้ครับ ตึงจริงๆฮะและต่อไปครับ ไอ ดี ฮะ ไอ ดี ไก่ Toilet Tower Defense ครับก็มีประมาณนี้เลยครับผมโคตรตึงบริการดีใส่ใจลูกค้าบิวปกรณ์ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลย หลังจากที่เราฟาร์ม auto นะครับมาถึงหนึ่งวันเต็มๆนะครับผม คือไม่รู้ว่าถึง ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะหนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับผมเรามาดูกันว่าเราจะได้ใบ clover ประมาณกี่ใบแล้วฮะเออละฮะคืออะไร <laughs> ก็คือตอนเนี้ยผมฟาร์มไม่มีคูณสองนะแต่ว่ามีเงินถึง สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสาม กันเลยทีเดียวนะครับเยอะมากๆและที่สำคัญนะฮะเรามาดูกันว่าใบ clover นะครับที่เราฟาร์มมาทีละสามใบหกใบเก้าใบนะครับปกติก็สามใบนะถ้าตั้ง auto แล้วก็บ้านแตกไวเกินนะครับเพราะว่าในการตั้ง auto เนี่ยคือมันสุ่มเกิดนะครับไปเรื่อยคือไม่รู้ว่ามันจะเกิดมุมนู่นมุมนี่หรือมุมนั่นนะครับแน่นอนว่ามันจะจบไม่เหมือนกันแน่ๆถ้ามันเกิดข้างหน้ามันก็จะจะได้ wave ที่ไกลนะครับถ้ามันดันเกิดข้างหลังคือมันยิงไม่ถึงนะฮะมันก็ได้ wave นิดเดียวนะครับเรามาดูกันว่าเฮ้ย แปดร้อยยี่สิบห้าเลยนะครับค่อนข้างเยอะนะและในการแลกนะครับใช้ประมาณ ใช้ประมาณยี่สิบห้าเออไม่ใช่ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบนะครับเพื่อจะได้ยี่สิบห้ากล่องนะครับค่อนข้างโอเคและตัว Legendary นะครับเป็นตัว buff ก็ใช้หนึ่งร้อยในการแลกถ้าผมไม่แลกกล่องนะผมได้ตัวนั้น Legendary นั้นมาผมจะได้ Legendary ถึงแปดตัวเลยทีเดียวครับแต่ว่าตอนนี้ อี พี นี้เรามาวัดดวงกับกล่องกันดีกว่าฮะเพราะว่าไม่แน่เราอาจจะได้ตัว ศูนย์จุดหนึ่ง มาและเราก็จะรวยทางลัดเลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้ เราก็จะ fail นะฮะใน อี พี นี้เพราะว่ามันจะ fail มากเพราะว่าจะไม่ได้เหี้ยอะไรเลย <laughs> คือมันพามา ร้อยวันคือไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเนี่ยครับเรามาดูกันว่า เราจะได้อะไรกันบ้างนะครับใน ถังใบนี้นะครับผมคือถังที่อะไร <laughs> นะฮะถังสุดแสน exclusive นะครับไปกันเลยดีกว่านะฮะที่สำคัญเลยนะครับในวิดีโอนี้เนี่ย เราจะทำการไม่ซื้อไม่เติมไม่ขอจริงๆครับแต่ว่าไม่มีกฎห้ามขายจริงไหม เราสามารถที่จะขายได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ขายคือเราจะขายเพื่อจะเอาเพชรไป สุ่ม hyper นะฮะพอเราสุ่ม hyper ออก เราก็จะรวยเหมือนกันนะครับเออเนี่ยจะหาวิธีการรวยยังไงดีวะคือ คือคือห้ามขายไงนะฮะไม่ไม่ใช่ห้ามขายห้ามซื้อนะครับ ถ้าซื้อทางลัดคือซื้อใน shop เนี่ยแล้วก็ไปหมุนเวียนในการขายนะครับผมว่าผมอาจจะรวย กว่านี้นะครับแต่ห้ามขายในกล่องนี้มันขายสามสิบสามเหรียญนะครับนี่ นะฮะถ้าคุณขยันฟาร์มคุณอาจจะรวยได้นะแต่ว่า เขาบอกว่าผมห้ามซื้อ แต่ไม่ได้ห้ามขายนะครับไม่ซื้อไม่เติมไม่ขอไงคือไม่ได้เติมนะฮะไม่ได้ซื้อ และ ไม่ได้ขอแต่ผมจะขาย <laughs> มีกฎไหมนะครับเนี่ยครับผมขายปุ๊บ ผมจะเอาเพชรที่ผมขายมาสุ่มหา hyper หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่า hyper หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างดีตัว สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ดีเอาง่ายๆคือดีนะครับดีทั้งคู่เลยนะฮะแต่ตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือเอาไปปาทิ้งอ่ะคือหนังหมามากนะฮะ <laughs> คือมันไม่ดี แต่ระดับ ดี เจ ที วี ศูนย์จุดหนึ่ง การสุ่มก็จะถูกกว่านะครับเพราะว่า สุ่ม ห้าพัน เนี่ย ค่อนข้างแพงแต่โอกาสออกเยอะกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะฮะโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะมากนะครับ เยอะไหมสำหรับเกมนี้ผมว่าไม่ <laughs> เกมนี้รู้สึกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เกลือหมาเหมือนกันนะฮะโอ้โห โคเวอร์ขาย หมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าเรามีนะเราจะขาย แปดพัน พอแล้วเพชรไปเปิด หรือว่าเก็บไว้เล่นนะฮะหรือว่าจะไปเทรดไกลๆก็มาดูกันก่อนนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับกับการเปิดสิบชุด แบบเบิ่มๆโอ้โห ไม่เห็นแม้แต่เงานะครับ ผมว่าแม่งเกลือ เฮ้ยนะฮะ ฟางมาถึงเป็นวันนะ ฟางเป็นวัน โอ้โอ้โห ไม่เห็นเงาเลยนะฮะสงสัยตรงนี้มันจะเกลือนะฮะไปเปิดที่อื่นดีกว่าหรือว่าเปิดทีละอันวะ ทีละอันเป็นไงเดี๋ยวมาดูฮะ ทีละอันก็เคยออกโอ้โห ไอเห็นตัวหัวเขียวนะแต่หัวเขียวนี่โอกาส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ <laughs> rate drop นี่หมาหนังหมายืดมากๆนะ rate drop เหี้ยมาก <laughs> บอกความจริงคือเหี้ยมากนะฮะมานะครับผมว่าจะออกไหมนะครับและเราจะมีนะผู้ชมค่อนข้างเยอะตรงนี้ นะ ลุยกันเลยนะครับเกลือ <laughs> หรือว่าผมต้องเปิด lucky ก่อนวะหรือกูพลาดไม่เปิด lucky นะครับ lucky ม่วงอ่ะแต่จะเปิดได้ไงมันต้องเติม Robux ว่าไม่น่าได้โอ้โห ไอ้เชี่ย หนังหมามากนะฮะ rate drop เกลือเหี้ยอุ้ยเรามีกำลังใจเยอะมากนะฮะกำลังใจที่มีแต่คนบอกว่าเครมปิดปีขอบคุณกำลังใจนะครับสำหรับนะฮะกำลังใจที่มาให้กำลังใจเรานะฮะสำหรับเข็มปิดปีแย่สุ่มไม่ออกเฮ้ย เป็นหอยอะไรคนยืนเยอะสุ่มไม่ออก <laughs> ดูดดวงมาเยอะใช่ไหมโอ้ขอสักตัวนะครับฟาร์มเป็นวันเออโอ้โหเกลือเลยเกลือ เกลือแท้ๆ เกลือแบบหนาเกลือนะเกลือหนามาก อายา เปิดต่อครับผม เพิ่มกำลังใจเยอะขนาดนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยเกลือล้วนๆเลยโอ้โหมาแต่เขียวเต็มหน้าเลย common ล้วนๆนะครับผมขำกันลั่นเลยทีเดียวนะดอกสุดท้ายนะฮะขอสักตัวเออเฮ้ย เฮ้ย หมดตูดเกลือกิบโอ้ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะฮะ อี พี นี้สงสัยขาดทุน <laughs> เฮ้ย ไม่ได้อะไรเลยนะฮะเขาบอกให้ไปซื้อคูณสองจะซื้อได้ไงผมห้ามซื้อนะฮะซื้อไม่ได้ โอ้เลื่อนลงมานี่คือเขียวอื้อเลยนะฮะ นี่ปลูกต้นหญ้ากันเลยครับเนี่ยเขียวหมดเลยนะครับทั้งหน้าเลยนะฮะ โอ้โห เอาเลยเครียดเลยไมเกรนขึ้นนะ <laughs> บอกด้วยหน้านี่เครียดเลยนะครับโอ้โหไม่ได้เหี้ยเลยเลยนะโอ้ไม่เป็นไรนะครับแต่ตอนนี้เรายังมีอีก สามหมื่นสองพัน เจ็ดร้อยสาม ทองครับผมโอ้ฟาร์มมาขนาดนี้ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสาม ทองนะฮะแต่ไม่มี lucky เหี้ยอะไรเลย <laughs> เราว่าเราอาจจะได้เลยก็ได้นะครับผมได้เลยที่มันจับจับโดนใจนะครับในตู้ว้าวตัวใหม่ซะด้วยนะครับ เป็นตัวใหม่ที่ เล Laser Cameraman ว้าวเรา lucky ก็ไม่มีซะด้วยดิไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับทั้งคูณตังคูณ lucky boost เอาไงดีสุ่มก็ได้นะลองนะครับถ้าเราสุ่มแบบไม่มี lucky นะครับเอา legendary ไปขายก็คือ อาจจะได้สักเล็กน้อยนะ legendary ตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะครับโอ้โหมาถึงก็เขียวอือเหมือนกันเฮ้ยสามหมื่นมันต้องได้ปะรอบที่แล้วเจ็ดหมื่น ออกมาตัวเดียวนะครับสามหมื่นมันต้อง เห็นแล้วแหละมันต้องเห็นเป็นรูปเป็นร่างหน่อยแล้วฮะไม่ก็เอาปล่อยม่วงมาเลยดีกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะเออ ปล่อยม่วงมาให้พี่เลยพี่ชอบ จังหวะนี้ก็สุ่มรัวๆฮะยังไม่เห็นแม้แต่เงาเลยนะครับผม เฮ้ย legendary legendary ยังไม่ออกเลย ถามจริงโอ้โหมาแล้วครับปุ่นปุ๊บมาปั๊บแล้วต้องพูดว่า mythic ยังไม่ออกเลยเออ mythic แกอยู่ไหนตอนนี้ครับเริ่มเห็นฝุ่นนะฮะตัวขาวมองเยอะยังวะโอ้โห legendary มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับโอ้ legendary มาติดเลยนะฮะเบียร์ legend เป็นแดงทุกตัวได้ไหม พี่ขอร้องเออ เกลือ เอาละครับสุ่มไปเรื่อยๆฮะมาดูกันว่าเราจะได้อย่างที่เราหวังหรือเปล่านะครับ ขอแค่ mythic ตัวเดียวก็พอ เออ สุ่มจะหมดตูด mythic ยังไม่เห็นแม้แต่ขนเลย <laughs> ขน mythic ยังไม่เห็นน่ะ เอ้ย ไม่ออกจริงดิ โอ้โหโอ้โห บอกได้ไงขาวทั้งหน้า ไอ้ชี่ดวงนี่หนังหมามากไอ้ชี่คือขาวทุกตัวคือขาวทุกตัวไอ้ชี่เป็นไปได้ ไอ้ชี่โอ้โหเห็นดวงแล้วน้ำตาจะไหลฮะ สุ่มมายังไงขาวทุกตัวไม่มีแม้แต่เขียวปนมาเลยเหรอ เอาเป็นไปได้แล้วผมก็รับเพชรเพิ่มครับตัวนี้โบเดี๋ยวเดี๋ยวคิวไปเป็นหมื่นนะ <laughs> ไอ้เหี้ย quest นึงกับเสร็จอะคิวเป็นหมื่นนะครับ ไอ้ฟาร์มหนักขนาดนี้ยังไม่ได้เหี้ยเลยเลย อี พี นี้นะฮะ น่าจะ น่าจะจบแบบน้ำตาไหลจะจบทั้งน้ำตา เอ้ย เฮ้ย อี พี นี้ฟรีเออ อี พี นี้ฟรีเออไม่ได้ลงเออไม่มีเหี้ยอะไรเปลี่ยนแปลงเลย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่มี เหี้ยอะไรเลยนะครับโอ้โห legendary มึงเพราะมึงออกมาเยอะแท้นะฮะตอนนี้เหลือ สามพัน สองพัน แล้วครับฟาร์มเป็นปีนะสุ่มสองนาทีนะฮะหมดตูดนะครับผม โอ้โหเหลือเก้าร้อยดอกสุดท้ายขอเนื้อเนื้อไม่เอาน้ำนะฮะแต่ส่งแต่น้ำไม่เอาเนื้อมาให้พี่นี่ก็ร้องไห้ <laughs> ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไอ้ Legendary ล้วนๆ Legendary ออกมาหนึ่งสองสามประมาณอ่าหกตัวนะครับนอกนั้นเขียวขี้ม้าล้วนๆ ขอห้าตัวนะโอ้โหมุงอะไรกันเนี่ยฮะ น้ำตาจะไหลฮะ บอกคำเดียวครับผมขอสัตว์เลี้ยงอ้ายสักตัวหนึ่งได้บ่ ไม่ไหวแล้วเนี่ย มาเยียวยาจิตใจ <laughs> สามตัวน่ารักจริงๆ เออ เอาซะจุกตูดเลยตอนนี้นะฮะ เฮ้ย มันซึมเศร้านะเนี่ยสรุปคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือใน อี พี นี้เนี่ย ไม่ได้เชี่ยอะไรเลยนะฮะนอกจาก Legendary มากับมือหนึ่งนะครับผม Legendary มาประมาณหกตัวนะครับท่านผู้ชมนะฮะนอกนั้นก็เขียวล้วนๆ <laughs> มาทำอะไร Legendary หกตัวไอ้ชี่ Mythic ไม่มีให้สักตัวหนึ่งนะฮะ บอกคำเดียวว่าเจ็บจี๊ดนะครับใน อี พี นี้ฟาร์มแบบ ศูนย์เปล่าเลยนะครับถ้าผมแลก Legendary นะครับผมมาขายเนี่ยผมว่าน่าจะ น่าจะได้ดีกว่านี้นะฮะ ว่า ถ้ามาสุ่ม Legendary กากๆนี่คือแบบโอ้โหขายไม่ได้เลยนะขายห้าบาท สิบบาทแล้วตอนไหนผมจะรวยอะ <laughs> ไอ้ตอนไหนแม่งจะได้ตังค์เยอะนะครับบอกตัวนี้เลยเจ็บจี๊ดมากๆเรามาดูกันในตลาดนะฮะในตอนนี้คือ ผมอยากจะรู้ว่าไอ้ Legendary ใหม่มันขายกันเท่าไหร่วะ โอ้โหแทบจะขายอะไรไม่ได้นอกจาก Legendary นะฮะ Legendary ที่ผมสุ่มมาได้นี่ก็ขายกันแปดบาทสิบบาท เฮ้ยขอสิบบาทได้ไหมฟาร์มมาเหนื่อยนะเนี่ย สิบบาทได้ป่ะ โอ้ขายกันแปดนี่พี่ก็ไม่ไหวตัวนี้แล้วกันตัวนี้เก้าเลยครับผมก็ขายสิบเหมือนเดิมอ่ะผมจะย้ายเซิร์ฟไปขายที่อื่นนะฮะแต่วันนี้น่าจะขายไม่ออกนะ อี พี หน้าแล้วกันนะครับ อี พี นี้แม่งเศร้าอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีเจี้ยเลยเลยนะครับท่านผู้ชมและผมก็ขาย Legendary ไปก่อนนะฮะตอนนี้ ใส่ไปทีละสิบหมดเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราขายแบบตามตลาดชาวบ้านเขาเนี่ย ผมคิดว่า ผมไม่น่าคุ้มนะครับคือไม่คุ้มตั้งแต่สุ่มมาแล้วแหละนะฮะเพราะว่าสามหมื่นเนี่ยมึงได้น้อยมากๆแดงยังไม่ได้เลยนะครับย้ายเซิร์ฟก่อนเซิร์ฟนี้แม่งกดเราจัดนะฮะ <laughs> โอ้โหแม่งร้องไห้เลยนะมาครับผม มาดูกับเซิร์ฟนี้ดีกว่านะครับว่า เราจะขายได้หรือเปล่านะครับสำหรับเซิร์ฟนี้โอ้ เจ็บจี๊ดเฮีย วิดีโอนี้ครับ ใน อี พี นี้ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้ลืมนะฮะแต่ตอนลงไม่ลืมนะครับเพราะว่าตอนลงเราเราสามารถย้อนไปดูในช่องได้ไงว่า อี พี เท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่อยค่อยใส่ อี พี นั้นไป <laughs> อันนี้ลืมนะฮะ เฮ้ยก็ ฟาร์มมาทั้งวันทั้งคืนนะครับ มันคุ้มค่าไฟป่ะเนี่ยนะไม่คุ้มเลยนะฮะเชี่ยไม่ได้เชี่ยอะไรเลยนะฮะบอกคำเดียวว่า คำเดียวครับ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้เหี้ยอะไรเลย <laughs> ตามที่บอกเลยนะ โอ้โห ขายทีละสิบนี่ค่อนข้างแพงนะครับ เรามาดู Legendary ตัวใหม่นะว่าขายกันเท่าไหร่นะครับ โอ้ ข้างบ้านกับหอน โอ้โห สามร้อยสิบหกกันเลยทีเดียวครับผม เอาเรื่อง เพราะว่าตัวมันเก่งนะ ค่อนข้างเก่งนะ มี buff มีอะไรเงี้ย ก็ เอาง่ายๆคือเก่งอ่ะ คือไก่ข้างบ้านคือร้องแบบ ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่อย่างเงี้ย เออโห นะฮะ ผมได้แปดตัวผมรวยเลยเนี่ย โอ้โหแปดถ้าซื้อแรกมาสักสิบตัวนะครับ เก็บมาสักพันแต้มนะ อี พี หน้าใหม่ดีกว่านะครับ จะรวยแล้วนะฮะ คือถ้าตอนนี้ไปไปฟาร์มนะฮะ ใน อี พี หน้าคงจะมีสักล้านตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ขายคนละสิบบาทเหมือนเดิมนะครับ สรุปผมก็แห้วนะฮะ <laughs> แดงก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เหี้ยเลย อี พี นี้นะฮะ เจ็บจี๊ด หวานเจี๊ยบหันหลังกับพ่อ
ร้าน Jinkung Shop ร้านของผมเองครับผม แน่นอนว่าการเข้าร้านเนี่ย ผมมีวิธีที่โอเคกว่านี้นะครับ นั่นก็คือเข้ามาที่หน้าเฟซผมนะฮะ และก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีลิงก์แบบนี้นะครับผม เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นร้านค้าหน้าตาแบบนี้นะครับผม แล้วก็กดลงมาด้านล่างครับ ก็จะมีกล่องสุ่มประมาณนี้ครับผม ช่วงนี้เนี่ย ก็จะแจกหนักหน่อยนะฮะ สุ่มได้ตัวละครมารับที่หน้าเฟซอันเดิมอ่ะ มันก็จะไม่งงนะ ถ้ามีแค่ลิงก์นะครับ มันจะงงนะครับ เอาง่ายๆคือเข้าหน้าเฟซก่อน และจะไม่งง เออ มันจะไม่งงเพราะว่าเมื่อคุณสุ่มตัวได้แล้วเนี่ย คุณจะไม่งงว่ารับตัวที่ไหนนะครับ คุณก็แค่กลับไปที่หน้าเฟซอันเดิม แล้วก็เอารูปเนี่ยที่คุณสุ่มได้นะครับ ส่งไปที่เฟซจบเลย